สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๊กจะมารีวิว HERO Drawtape Bags นะคะ ถุงขยะสีดำแบบมาตรฐาน มีหูรูดด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าขยะเต็มแล้วเพียงแค่ดึงหูรูดสีส้มๆตรงนี้ ดึงเลย นี่คุ้มมากเลยนะคะเนี่ยใส่ขยะได้เต็มใบโอ้โหไม่ต้องเหลือพื้นที่ไว้ผูกปากถุงแต่ก่อนเลยค่ะ เห็นอย่างนี้เหนียวนะคะ มั่นใจได้มาตรฐานระดับโลกค่ะ เพราะว่าฮีโร่เนี่ยผลิตขายทั่วโลกเลยนะคะ รู้อยู่แล้วถุงขยะฮีโร่เนี่ยไม่เหม็น ไม่มีกลิ่นเลยจริงๆนะคะ ใช้ง่ายดึงทีละใบได้เลยค่ะ คน cool ๆก็ต้องเลือกถุงขยะแบบ cool ๆ HERO Drawtape Bags เราก็แค่รูด ผูก หิ้วไปทิ้งได้เลย สะดวกมากๆค่ะ